อ่ะเดี๋ยววันเนี้ยโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เรามาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นมังกรเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหโคตรใหญ่ แล้วมันข้างหลังมันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวลองมาจับดูกันโอเคเดี๋ยวให้ในกาเต้แทงหน่อยลุย ไปครับเรายิงไป โดนหรือเปล่า โอ้ใหญ่จริงครับโคตรเท่ อย่างกับเกาะตัวเหมือนเกาะเลยอะเกาะป้องกันอะโอ้โห ยิ่งใหญ่โคตรๆอะไรวะเนี่ยโอ้ ใหญ่มากมังกรครับอืมตัวโคตรใหญ่เลยอย่างที่ถอยก่อนจากการอุ้ยเกือบเกือบอุ้ยเกือบเฉียวไปนิดเดียวครับ ตัวโคตรใหญ่เลยเอาเรื่องจัด ยิงเข้าหรือเปล่าวะเนี่ยเออยิงไปเรื่อยเนกาเต้แทงไปอยู่ครับ ตัวมันเท่จัดมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย อุ้ยเหมือนไม่ใช่มังกรธรรมดาด้วยเนี่ย เท่จัดบินได้อีกต่างหาก เหลือเชื่อ มันคือปีกมั้ยครับไอ้สีฟ้าเนี่ย โคตรเอาเรื่องเลยโอเคเราลองจับดูว่าจับได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าธนูเราจะเอาอยู่หรือเปล่าแต่ลองดูก่อนได้อยู่ยิงฟรีสปอร์ตมันจะบินวนไปถึงไหนวะ อะไรวะเนี่ยมันไปนู่นแล้วเฮ้ยมันมันหนีหรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยว ในในกันเต้เอาลูกเฉยลูกได้ไงอ่ะ ไม่ได้ยิงโดนอุ้ยตายเลยโอ้โหไม่โคตรมันพ่นน้ำแข็งได้ครับหนี อุ้ย ในกันเต้เราสลบเฉยเลยครับแล้วก็ตายไปแล้วอุ้ยเกือบโดนหืม มันโหดจังวะ อุ้ยพลังอะไรวะน่ะแปลกๆแล้ว อู้ใหญ่เกินถอยก่อนหมาป่ามาอีกเออล่วงหมาหมาดิอืมหมาป่า ทีละตัวทีละตัว อุ้ยอุ้ยเยอะเกินไม่โดนเดี๋ยวเตียนอุ้ยไม่สลบหรอมาแล้วเดี๋ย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 วหลบก่อนโอ้โหผมว่าเอาไม่อยู่ต้องไปตามพวกมาเพิ่มไหมเนี่ย ตัวใหญ่เกินโอ้โห มามารอบนี้มากับฝูงเลเกียน่าทั้งฝูงโอเคไปอยู่ข้างล่างโอเคมาทั้งฝูงแล้วครบแล้วโอเคโจมตีลุย นี่ไง มังกรน้ำแข็งหรือเปล่ามันเป็นมังกรน้ำแข็งครับเราก็เจอเรียกันหน้าน้ำแข็งหน่อย ไงแข็งไหมแข็งไหม อุ้ยมันไม่สลบสถานเลยจากกันอือโดนโดนอุ้ยเลกิน่าเราสลบเฉย อุ้ยจริงด้วย มันเวลามันพ่นน้ำแข็งมันทำให้ไดโนเสาร์เราสลบครับ มันโหดโหดจัดเลย ยิงไปก่อนอุ้ยมันเอาเรื่องจัดเลยเนี่ยมันพ่นน้ำแข็งแล้วทำให้เลกิน่าเราสลบครับ โคตรโหด อืมตัวเป็นหนึ่งตัวที่โคตรแข็งแกร่งเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไปทำให้สลบได้เนี่ยลุยลุยลุยจัดการมันลุมตอมมันไปเลยเดี๋ยวเราหาที่ยิงก่อนดีกว่าแบบสวยๆโอเคตรงนี้ได้อยู่อุ้ย เลกิน่าเราล่วงหมดแล้ว โอ้มันโหดจังวะ โอเค ถึงคราวของเราแล้วเลกิน่าเราล่วงหมดแล้วเหลือตัวท้ายเลกิน่าเราล่วงไปเยอะมากเลยครับอุ้ยล่วงไปอีกหนึ่งตัวโอ้โหโตหน้าโตตาเลยครับ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งได้อยู่จัดการไว้แทงไปก่อนโอ้โหกว่าจะสลบนานมากยิงเป็นร้อยลูกแล้วมั้งเนี่ย สลบยากจัด เออโดนไหมเนี่ยโอเคโดนอยู่ ได้เรื่อยๆยิงเรื่อยๆครับยิงฟรีสปอร์ตไปช็อตนี้อุ้ยโอ้โหลิกิน่าเราล่วงไปอีกตัวแล้วแปลกๆแล้วเอาไงดีวะเนี่ยอุ้ยไกลเกินไปแล้วเออยิงไปก่อนอุ้ยจะติดแข็งเดี๋ยวเจียนอุ้ยอุ้ยต้องหนีแล้วโอเคลิกิน่ามาพอดีโอ้สวย โอ้เกือบไปแล้วเกือบแข็งตาย หมายกูดถ้าสลบไปนี่ยุ่งแน่นอนครับโอเคทำให้มันแข็งก่อนอืมวิติดแข็งแล้วสวยตอนนี้แล้วก็บินวนเราจะขึ้นไปบนหลังมันนะผม let's go ไปเลยลุย ยิงอือสวยใส่มันเข้าไป ยิงอืออือ อือเอาล่นเดี๋ยวโอ้ my god มันมาถึงขนาดนี้วะเนี่ยเหลือเชื่ออุ้ยเดี๋ยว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 ในกินหน้าเราติดเดี๋ยว ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะสลบแล้วอุ้ยเกือบ โอ้จอแดงจอม่วงหมดแล้วครับโอ้ยติดติดติดเฉยติดเร็วเนี่ยมันมาแล้ว ฮัลโหล ติดต้นไม้ครับอุ้ยได้อยู่เออติดแข็งไปก่อนเฮ้จอดตรงนี้แหละยิงมันเลยตอนนี้ระหว่างที่มันติดแข็งเราต้องรีบยิงมันครับผมเออตัดไป ตัดเต็มคอต่อเต็มแข้งเออเออ อู้มันมาแล้วถอยก่อนเอ้าเดี๋ยวกดตรงนี้ไม่ได้โอเครีบหนีอุ้ยติดสลบสลบเฉย อุ้ยหายสลบเร็วเลยเกน่าตัวนี้เราหายสลบเร็วจัดเอาเรื่องโอ้ยเกือบไปแล้วเอาลูกศรดำดีกว่าลูกศรชมพูมันไม่ได้ผลเลยว่ะ ลูกศรดำนี่ไงโอเค ว้าว โอ้ยติดสลบแล้วโลขยับไม่ได้ แปลกๆแล้วอุ้ย สลบครับทำไงดีวะเนี่ยโอเคตื่นแล้วโอ้ยมันทำให้เราสลบได้เฉยโคตรโหด มันเป็นมังกรที่เอาไว้ช่วยจับได้เลยเนี่ยมันทำให้เราสลบได้ด้วยเนี่ยอย่างเฟี้ยวเลยครับโอเคเราใช้ลูกลูกธนูดำนะผมลูกธนูชมพูยิงเป็นร้อยยังไม่สลบเลยให้ตายเออตัวมันใหญ่จัดอือ จัดไปก่อนอือโอเค วางเตียงไว้ก่อนครับเผื่อตายผม แต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยโหดมากครับส่วนใหญ่ทำให้สลบแต่ไม่ถึงกับตายครับผมโอเค จะให้มันเรกิน่าเราแทงไปก่อนอือ อุ้ยอุ้ยยิงไปสวยมันยังไม่สนใจเราครับมันสนใจเรกิน่าเรา เออยิงฟรีอุ้ยมันเหมือนมันจะติดหรือเปล่าถ้าติดก็สวยเลยตัวใหญ่เกินดิขึ้นหางได้ไหมเนี่ยอย่าขึ้นจัง <laughs> อย่าขึ้นวิ่งบนหลังมันอุ้ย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 หืมมันจะขึ้นได้เมื่อกี้โอ้โอ้ใจเย็น โอเค เดี๋ยวเราอุ้ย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 พ่นน้ำแข็งมาเกือบโดนโอ้ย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 ติดแข็งอีกแล้วโอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอลิเกน่าแทงอยู่ โอ้มันจะตื่นแล้วโคตรนานโอ้สลบนานจัดเลยเนี่ยไปโอ้โหไปถึงนู่นละ แข็งทีแข็งอย่างนานเลยครับโคตรเอาเรื่องเลยตัวใหญ่ยิงง่ายครับเป้าใหญ่จัดทีได้มานี่เฟี้ยวเลยเนี่ยเดี๋ยวเราให้เลเกน่าบินหน่อยดีกว่าเดินพื้นไม่น่า work มันจะได้แช่แข็งให้ด้วยโอเคมันติดแข็งแล้วครับทำไมสภาพอากาศแปลกๆวะเนี่ยอุ้ยมันหายแข็งเร็วจังวะอุ้ยมันหายแข็งเร็วจัดอุ้ยอุ้ยเราจะสลบเดี๋ยว เลเกน่าสลบแล้วอุ้ยอุ้ยหืมเลเกน่าเราหายสลบเร็วมากถือว่าดีอยู่ เป็นมังกรน้ำแข็งเหมือนกันครับก็เลยไม่แข็งนานอุ้ย มันพ่นน้ำแข็งแล้วอุ้ยล่วงเดี๋ยว อู้มันพ่นน้ำแข็งที่ล่วงเลยครับโหดจังวะเจียนเจียน อืมไอ้นี่มันโหดจริงมันโหดจริง เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำให้มันแข็งแล้วก็หายิงจะขึ้นไปบนตัวมันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่โอกาสยากจัดครับโอ้ยกำลังจะเกิดพายุหิมะอีกเจริญละ <laughs> ชิปละเออขึ้นไปบนหลังมันไปเอาติดปีกเดี๋ยวโอ้โหล่วงเฉยติดครับขึ้นได้เปล่าขึ้นไม่ได้ครับ โอเคโอ้มันพ่นน้ำแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกีน่าไปไหนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกีน่าหายโอ้ยโอ้ยมาแล้วสวยโอเค มามามาเอาไงต่อดี มันยังไม่สลบเลยครับนี่ธนูดำนะเนี่ยธนูที่แรงที่สุดเนี่ยถ้าสลบเยอะสุดโอเคได้อยู่ยิงฟรีไปอุ้ยไหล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 เฉย ติดแข็งครับอุ้ยมันหายแข็งแล้วหูเร็วจัดมันหายแข็งเร็วมาก ไม่แปลกหรอกมันประกอบน้ำแข็งเหมือนกันครับ อุ้ย โคตรเท่เลยว่ะเท่จังวะตัวนี้ไปนู่นแล้วโคตรไกลเลยออกมาป่าอะไรอะไร จะเอาเหรอจะเอาเหรอ โอเคมันไปถึงนู่นเลยหูสวยมากยิ่งตอนคืนยิ่งสวยครับมังกรตัวนี้ เท่จัดมันเท่ขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เอาเรื่อง โคตรเท่เลยว่ะ อุ้ยมันพ่นน้ำแข็งโอเคโอเคเดี๋ยวเราให้หยุดก่อนเดี๋ยวมันอาจจะตายได้ครับ มานี่มานี่มานี่ให้มันตามมาไปไหนแล้วเนี่ยไปไกลเกินมันเริ่มไปไกลเกินขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โหเท่มากเลยปีกมันสวยจัดใจเย็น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 หยุดก่อน มาตามมาเอาไปไหนวะ เอาหายเออยิงไปก่อนโอเค อู้หือไม่ทันไม่ทันเอาใหม่ เออยิงไปก่อนครับ เดี๋ยวเลกิโอ้ยเดี๋ยวพ่นน้ำแข็งใส่เลกิน่าบนเลกิน่าถึกอยู่ได้อยู่เออเดี๋ยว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 โอเค โอ้ยเลกิน่าเราก็จะสลบเหมือนกันครับโดนน้ำแข็งไปเมื่อกี้ แข็งบายแข็งบายสวยติดแข็งไปแล้วครับ โอเคขึ้นไปบนหลังมันดีกว่าได้ไหมโอเค ว้าอุ้ยติดปีกเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยติดปีกระบาดจังวะเออยิง ยิงโอเคอยู่บนหลังได้แล้วสวยเอออุ้ยสลบไปแล้ว สวย จบสักที โอ้โหยันมืด <laughs> โคตรนานกว่าจะสลบ ครึ่งชั่วโมงได้ แต่ในคลิปอาจจะไม่ถึงตัดไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ โอ้ แม่งเอ้ยกว่าจะสลบ ให้ตายคือโอ้ my god โคตรเท่ได้หมดแล้วมังกรโคตรเท่เลยว่ะเหวี่ยงเฟี้ยว ตอนกลางคืนอย่างสวยเลย เป็นมังกรที่มีเกาะรอบตัวครับอือเอาเอาบั๊กเลยวะเนี่ยอย่างเท่ เอาว่ะ คือมังกรอะไรวะเนี่ยมังกรเทพเจ้า มังกรเทพเจ้าน้ำแข็งครับ อือไม่น่าพ่นน้ำแข็ง แต่ท่าน้อยมากไม่ค่อยมีอะไรเลย ส่วนใหญ่มีนิดเดียวเองครับท่ามันน้อยจัด อุ้ยมันมีมันมีอานด้วยเป็นแพลตฟอร์มเลยครับ อุ้ยน่าสนใจจะจัดอุ้ยเดี๋ยววันนี้สร้างต่อดีกว่าสร้างนี้ดีกว่าอุ้ยในนี้น่าจะมีไข่มุกครับวันนี้เรามาเราจะมาหาไข่มุกกันในทะเลนี้แหละมีไข่มุกอยู่โอเคดำลงไปแล้วกันโอเค ไข่มุกเพียบเลยสวย เก็บหมดแบบจังหนับสวยจัดอุ้ยได้เยอะจัดสามร้อยอัน โอเคสี่ร้อยอุ้ยพอแล้วมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวอากาศจะหมดเดี๋ยวขึ้นก่อนอากาศจะหมดครับโอเคกลับไปที่มังกรของเราก่อนครับตอนนี้เราได้ไข่มุกมาแล้วเราพร้อมที่จะสร้าง แพลตฟอร์มเป็นบ้านครับเราได้ทำบ้านเคลื่อนที่โอ้เฟี้ยวเลยอันนี้ อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นสวย โอเคอันนี้ก็มีแพลตฟอร์มแล้วนี่ได้มาเพียบเลยสวยจัด หืมเหลือเหลืออันนี้ไข่มุกโอเคนี่คือสิ่งที่เราต้องการโอเคครับได้แล้ว โอเคสวยเรียบร้อยได้มาแล้วใส่ไปเลย อุ้ยอย่างที่เอ้าเดี๋ยวติดบั๊กเฉยโอเค ได้แพลตฟอร์มมาแล้วหลังจากนี้เราก็จะเป็นป้อมปราการมังกรเคลื่อนที่ครับ อย่างที่ โอเคทีนี้ไปไหนมาไหนก็ได้แล้วครับไม่ต้องกลับมาที่เดิมเพราะเรามีแพลตฟอร์มเคลื่อนที่แล้ว โอเคหลังจากนี้อาจจะไปล่าแบบตัวโหดเลยแล้วกันโอเคครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ผมนะครับครั้งหน้าจะไปจับตัวอะไรก็ติดตามรอเลยครับผมแล้วเจอกัน
See you นะครับ